ดังนั้นถ้าเราย้อนกลับไปดูพระสูตรที่พระองค์ตรัสว่าเวมัตตตาแห่งกรรม ความมีประมาณต่างๆของกรรม กรรมที่ทำให้สัตว์ไปเกิดในนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยมนุษย์ เทวดามี นั่นก็คือผืนนาประเภทต่างๆนั่นเอง อารมณ์ต่างๆที่เราเสพคบ เป็นผืนนาเป็นกรรม ทุกครั้งที่คิด เป็นการสร้างกรรม ทุกครั้งที่คิดอกุศลเป็นการสร้างทุคติให้กับตัวเอง ความคิดอกุศลที่สร้างทุคติให้กับตัวเองมี10แบบ คือตัวอกุศลกรรมบท10นั่นเอง ความคิดที่อยากฆ่าสัตว์อยากลักทรัพย์อยากประพฤติผิดในกามอยากพูดโกหก อยากพูดยุยงให้คนแตกกันอยากพูดคำหยาบอยากพูดเพ้อเจ้อ ความคิดที่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นความคิดที่พยาบาท ความคิดที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ10อารมณ์แบบนี้10ความคิดแบบนี้จะเป็นเหตุให้ <coughs> ทุกขติเกิดขึ้น <coughs> เพราะอารมณ์แบบนี้เป็นอารมณ์ที่เป็นอกุศล อกุศลคืออย่างไรคือเบียดเบียนกันนั่นเอง เบียดเบียนทั้งตนเองเบียดเบียนทั้งผู้อื่น <coughs> ในทางตรงกันข้ามกัน ความมีประมาณต่างๆของกรรมที่เรียกว่าเวมัตตาแห่งกรรม ถ้าเรากระทำกุศลกรรมบท10เราคิด10อย่าง นะคือในทางตรงข้ามเนี่ยไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไล่ไปจนถึง ไม่เป็นมิจฉาทิฏฐิเนี่ย ก็เป็นผืนนาดี นะ เป็นผืนนาที่เป็นกุศล เป็นเหตุให้ได้ อัตภาพคือมนุษย์หรือเทวดา อารมณ์ต่างๆเหล่านี้พระองค์ให้เสพมากทำมากเจริญมาก โดยเฉพาะถ้าเราขยับขึ้นมาเป็นลักษณะของ ผืนนาปานกลางหรือผืนนาปราณีตที่ เป็นการทำสมาธิ ในระดับรูปสัญญาหรืออรูปสัญญา เราก็จะได้ ผลวิบากในระดับเทวดาชั้นพรหม รูปแล้วก็อรูป แต่ปัญหาของการไปเป็นเทวดานั้น ก็คือยังไม่พ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยอยู่นั่นเอง ดังนั้นการที่จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดา ซึ่งจะมีความเลิศประเสริฐมีความสุขอย่างไรก็ตาม หลังจากสิ้นกรรมสิ้นฤทธิ์สิ้นยศหมดความเป็นใหญ่ เขาก็ยังเป็นผู้ที่ต้องกลับมา เรียกว่าอาคามี กลับมาสู่สังสารวัฏ กลับมาสู่กามธาตุ คือนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย ไม่พ้นจากทุคติไปได้ ดังนั้นพระผู้มีพระภาคจึงให้เราเนี่ย นะ ฝึกทิ้งอกุศล จนไม่ให้มีเท่าปลายขนทรายไปสัมผัส นะเราจะมุ่งทิ้งอกุศลอย่างเดียวก็ได้ทิ้งทิ้งทิ้งละนันทิเรื่อยๆจนอกุศลในใจเนี่ยไม่มีเลยหาไม่ได้ หาไม่เจอแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส พระศาสดาทรงพยากรณ์บุคคลนี้ว่า จะปรินิพพานในปัจจุบัน
ภิกขุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้นเราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้วย่อมกระทำซึ่งกรรมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายนิทานะสัมภวะคือเหตุเป็นแดนเกิดพร้อมแห่งกรรมทั้งหลายคือผัสสะ ภิกขุทั้งหลายเวมัตตาแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายกรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำสัตว์ให้เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าเวมัตตาคือความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายวิบากแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายเรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่างคือ วิบากในทิฏฐธรรม คือปัจจุบัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอัปปรปริยายะคือในเวลาต่อมาอีก ภิกขุทั้งหลายนี้เรากล่าวว่าวิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกขุทั้งหลายกรรมนิโรธเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายความดับแห่งกรรมย่อมมีเพราะความดับแห่งผัสสะ อริยอัฏฐังคิกมรรคนี้นั่นเองเป็นกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ ภิกขุทั้งหลายเมื่อใดอริยสาวกย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลสเป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกขุทั้งหลายข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว